เฮานำได้
สบายดีพี่น้อง
อ่าสบายดีทางนั้น
เดี๋ยว ปะนี้ มันสี
มีฮอดนางสาวไผ่ก็มาแต่ผู้ต่างประเทศ
ปะนี้อย่ามาใกล้เด้อมันจวดเราได้นี่นะ
นี่นี่นี่กุ้งสด
ผ่าพ่อใหญ่เอาเห็ดไหม
ว่ากิน กินซ้ำซ้ำกินซะก่อนคันสิเอาหลายกว่านี้ก็ได้อยู่เพราะว่าหิว
เขายันมือเขาดำ
ฮะ
ข้าว
ยันมือดำให้นะเคยเห็ด
โอ้ยเอาอันนั้นในจองก็มีนะเอามา
ขั้นมัน
โมขั้นเอา
นี่นางสาวสุปนีสาวจิวนาใส่มืดแท้
สบายดีเด้อพี่น้องโซจิวข้างซอยเลยพี่น้องเอ้ย
เอามุมกันก่อน เออ
เออพ่อ
เพชรเพชรได้พี่กันนี่ค่ะ
อืมมันเพชรแต่อย่าใส่ร้าย
อ้าวเอาลงมองได้บาดนี้นะ
สุดยอดเลย
โอ้หอมเด้หอมข้าวคั่วเด้
หอมเด้
โอ้จะแซ่บเนาะหอมนี่
นี่แหละกลางเราได้เอาเสือ
ขัวไหม
อืมนั่นแหละมันขัก
เคยออกในไพ่
น้ำลายแตกแล้ว
เดี๋ยวเขาก็ยับมาพี่
เอาใส่พักเอา
เขาก็ว่างพักก่อนนี่นะเด่นนี่
อ่าธรรมชาติสุดๆเลยจ้า
ขาดไม่ได้คือน้ำปลาแดก
น้ำปลาร้า
เกลือก็มีได้พ่อพ่อเคย
เฮ็ดเองวะ
ปลาร้าสูตรไม่เยนวลนะ
อ้าว
เอาส่งไปตาเข้ม
เฮ็ดเองบ่
รสปลาร้าไม่เยนวลเค็มนะ
นี่
โอ้
อ่าเกลือก็ใส่
แล้วมาต่อโอ้
อืม
แนว เอาผักมาเลย
เอาคำบางมันเฮ็ดว่าคัก พักพึ่งศาสตร์เด้อ
โรงเรียนเดียว อะไรหางเคียวของหมู
นั่น
ยอดจริงๆเลย
ทำให้
หาย บริกินดอกโก
ฮัลโหล
ว่า
หายกับแป๊บเดียว
มาให้ตอนนี้เด้อ
ฮัลโหล
กำลังจะกินข้าว
เอา
ฮ่าน
อีดังโทรมายังสลูก
แม่ แม่โทรแล้วไม่ได้ย่านหายแล้ว
เด็กกำลังก้อยกุ้งเคยโตกับมานี่เปิดเปิดวิดีโอด้วนไหม
ว้าวใส่หอมแล้วน่ากินจังเลย อุ้ยน้ำลายไหล
ทำนอนบ่
น้ำลายไหลค่ะกรุ๊บค่ะ
อันใหม่
วันนี้เรามาพร้อมกรุ๊บ
เคยโตกับมา
เราถือกุกมานำเราบ่ยากหรอก
ใส่นี่เลย
กำลังกำลังสิกำลังสิกินกำลังคนนั่นกำลังก้อยกุ้งเต้น
แซ่บซะก่อนละใส่นี่เลย หวยเฮาก็มี
มือไปดอนพอได้เป็นกุ๊กกันเฮ็ดให้นายกิน
แกงเอามาตักแกงนะ
ฮะ
ตักถา
มือไปดอนข่อยนะเฮ็ดให้นายกิน
ไปพบนาย
เดี๋ยวเอาเมื่อให้กินอยู่ดอก
เออ กินข้าวได้ช้อนกุ้งอีก
ขี้ <laughs> เอามากินได้
แซ่บบ่ แซ่บแล้วลง
<laughs> ขี้ลูก
ปลาจะ
ว้าว
โอ้หอมเด้
เอาใส่อีกก็ได้ข้าวคั่วนะบอก
พอแล้วกินแล้วไม่ใช่ยื่ง
มันคนแล้วนะ
ยื่งนะ
เห็นไหม
ที่ยืงทอง
เย็น
เอาพักมาพี่พัก
ดาวก็ดีมาวาง
ฮะ
อ๋อมันเต็มรถ
เด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อพุ่นน่ะพักสาว
เลี้ยงก่อนแม่
เออมันอย่างงามเออ
สาวจิวคนเก็บมา
ฮะ
ยัดเลียนไปเนี่ยผู้สองมือนะไพ่ เอาเนี่ยผู้สองมือนะ โอ้ยจะเป็นสั่นๆเลยโอเคให้เขาผู้สองมือเฮ็ดนะอุ้งยังไหว
หากก็สดๆหากมันยังสดๆเนาะ
ไม่ยังลูก
เอาถ้วยออกตักอันนั้นเลยตักลมตรงนั้นเลย
ไม่ยังไม่ อยากได้ยังโอ้มาป่าสั่งซื้อของลูกก็ได้อยากได้ยังก็
เอาไว้ถือกล้อง
<laughs>
มาป่า
มึงจะมาอยากได้หยังยามนี้
เอามาถูดมา
มึงว่ากูไปภัตตาคารเถอะบอก
ไม่ได้ซอเขียน
อย่าไป
<laughs>
เออเออ
หยัง
เออ
มา
เราก็สิได้กินคือกันนั่นแหละ
โอ้ยสีแทงหมดโดมานั่นน้ำมันในสวรรค์นะเขต
ฮะเข้ามา
ปลาไปหาคืนนี่นะ
อือหือหมักผิด
ไป
ไปแล้วไหม
มาทั่วมา
เอ้ยพี่น้องมากินน้ำแน่พวก
ตอนนี้ก่อนแม่กินข้าวก่อนเด้อ เท่านี้แหละลูก โอ้ย
อะไรจะได้ยินกันบ่
เออ
มา
เยอะบ่
เออ
นี่
เท่านี้ก็โทร
เห็นคน
นี่เห็นในกล้องนี่นะ
หากันอุกเด้
เอออะไรโว้ยเดี๋ยวว่าสิพี่น้องเทียงลังนั้น
โอ้ย พี่น้องในหีเทิงหัว
ว่าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอาแนมขึ้น
กินข้าวน้ำกันเด้อกล้องอะไรตั้งอยู่เทิงบ่เนาะ
แนมหาพี่น้อง แท้
นี่อยู่
สูงก็สูงแต่แต่พี่น้องก็ได้
นี่ย้อนจังเห็นบ่ทุกคนเอากินกิน
อะไรเอาแนวมาเย็นก่อนเอามาเครื่องดื่มของเรานะ
เอาเอาลงดินเนี่ย
นางเทพไทยสิไทยหูป
ลงดิน
มาแก่ข้าวมาเอานั่งลงนี่
เอานี่
เนื้อห้าลงดินกันเด้อ
เออแม่สิป้อนดอกจานน่ะมีแม่สิมีปลาป้อนอยู่
นางลงเทพไทย
นี่ดังเลย
กุ้งกุ้งน่ะไม่ได้จังกินลูกมันบ่มีไฟเดี๋ยวให้จังได้จังเฮ็ดจังขัว
อืมสาวเด้อ แม่ ลุงตุ้ยกินน้ำกัน
โอ้ย
งานได้
ดูฮะชิมดู
โอ้ตาย เอามาพี่เบิดหันอะไรเอ้ยสิเฮ็ดเอง
อ
บ่
เอามา
ืม
อันไหน
ย่อไหมเฮ้ยคือนักแท้
มาพี่น้องมามา ก้อยกุ้ง
ฮะ
อ่าถ่ายบรรยากาศ
ไปลงมือแล้วเหรอลงมือเหรอ
มาไปเลยใส่เนี่ยบ่ได้
ถ่ายกะสิไกลๆเนี่ยเด้อเครื่องอันบรรยากาศนะก็ได้แม่นที่เห็นแต่แนวอันเขาเจาะแล้วมันบ่ได้งาม
ใช่ เราหิวเนาะ
เอ้ยบ่อนดินก็ได้เนาะ
เงียบเลยรู้สึก
บ่กินน้ำเลยนะ
เพื่อหน้าต้องหาบ่อนเรียบๆเด้อ
เด้นางอยู่ข้างหลัง
เหนื่อย
นาง
กูได้
โอ้
เอ่ยก็หายมาแต่
มาเรียก
ให้นางไผ่นะจ้าไผ่
หน้าผม
นี่เนาะสนาเนาะ
นางไผ่บ่ได้อันกิน
มาเด้อพี่น้อง
เด้อไผ่
เออ
มากินข้าวน้ำกันเด้อ
ไปปิ้นกับผมมา
เอา
วันนี้กินข้าว
ถ่าย
ไปนอน
ปลาเด้
ให้เอ่ยนะ
ไปครับ
อจ้ามื้อนี้พี่น้องจ้า
ไปไผว่างไว้เด้อมาเด้อ
กล้องก็บ่เอามาเอื้อสิมาถ่ายเครื่อง
เปลี่ยน
ว่างเด้อ
ถ่ายอันคลิป
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ตัวเดียวนั่นนะตัว
ถ่ายไว้ลง
ถ่ายแล้วก็ส่งนี่
อืม
สอง
มาอยู่หลายคนอยู่นะ
มันก็เป็นอันเดียวกันแหละ
อืม
ถ่ายคนละแบบ
คนละอัน
มามามาเอากิน
อืมกล่องไผ่กล่องมัน
บอกของนำกันก็ได้เลือกอันที่เองถ่ายอันเห็ดอัน
อืมต้องเราว่าอย่างไรเนี่ย
ส่งให้โตเด้
อืม
ตัวเองส่งให้โต
ก็ต้องให้มันถ่าย
ลวกทุกรส
เองก็บ่ได้ลง
เอง
ฮะ
บ่แต่ว่าเราบ่
ฮะ
ใส่มาเบิ่งในน้ำ
ลวกครับ
อ้าว
ดื่มเฮานะมีอะไรบ้างคะ
ทำไมไม่รู้
เอาในต้นมันแซ่บ
ซัมเมอร์
มีซัมเมอร์ มีไฮทักแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
เห็นไหมใคร
แล้วก็มีเบียร์ร้าวนะคะ พี่น้องค่ะ
กินบ่ได้กินมาเลย
รู้เลย มันซึกเราบ่
แล้วไผ่กินบ่ได้เจ็บกระเพาะ
โอ้ยบ่วงบ่วงบ่มาเนื้อป่า
ปลาเนี่ย
โอ้ อาหารการกินวันนี้นะ
เอาเบียร์ซะก่อน
เบื้องถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนเต้น
โอ้ย
ยังเต้น
ประเทศไทยก็อยาก
ว้าบักพริก
โคโยตี้
บักพริกก็มาแต่หน้าหดเกาะพูเด้อนี่นะ
ผู้
คุณน่ะ
ไม่ใช่จะมา
พริกต่างประเทศ
ปลา
ใกล้ๆนะ
นั่งไหลใส่หากินน้ำ
พริกกับพริกต่างประเทศ
เสียงเพชรไทยบ่ปิดบ่อันนั้น
เพลงเทศไทยบ่
อืม
เพลงวันจันทร์
นี่
เพลงวันจันทร์บักเป็น
ตอนนี้ก็เนาะ
กินแม่นางไข่ นี่ปลา
<laughs> กูบ่ได้เป็นอาท้องรู้ ว่าเต้นเหรอวะ อืม
พักเขากระเพียบพร้อมนะพักก็ได้ อืม
อืม
อืม เฮ็ดจังไดบาด
เปิดกล่องไว้นะ
ผู้ชายเอาเบียร์ให้
อืม ผักกาดรสใครอยู่กินผักกาดรส อืม
ที่สิปิดวันจันทร์นั่นประเทศไทย
เอา ให้เสื้อไผ่จับก็ได้ให้กล้องนะ มาถ่ายให้เอื้อยซะก่อนเอื้อยสิล่าอยู่ในนี่แล้วแล้วจังถ่ายเอามึงมึงน่ะเอาแต่ตอนนี้กินแล้วก็พ่อโลด
เอา เจ้า
แล้วสิส่งให้
เจ้าถ่ายเจ้านาทีเลย
ลายแล้วของเอื้อยนะ
ถ้าร้ายกับบ่ต้องถ่ายเฮิงมันโหลดเนี่ยเอาอยู่ดีแฮง
สิแบ่งให้ดอก
กินกันมาพริกโซ่คนนะกันมาพริกโซ่พี่น้องนะ
มีหยังเอ้ยวันจันทร์บ่
เออบาทหนึ่งเลยได้โดดน้ำ
ดีมีแฮง
แรงถึงเลขเลยที่เลขกุ้งแรง
วันจันทร์
บาทเลย
ใส่พูดละร้อยบาท
เออบาทหนึ่งเขาได้โดดน้ำเลย
กันออกมา
เขากินเพชรบ่ได้
อืม กินโซ่เนี่ยนะ
สิบ่ติดบ่มันสิติดลิขสิทธิ์
ห่อคักกินโซ่
มองได้หามุมเนี่ยนะ
ห่อดู
หามุมเนี่ย
เฮ็ดอะไร
กูได้ขาดตดนะ
สิพูดพูดเอ้ยวะ
มันเป็นข้าว
นี่แหละมันเห็นเบิด
ใช่เขามา
ให้มันเห็นหนาเบิดแล้วเห็นน้องพวก
วันที่สิบสามเดือนสองแล้วประเทศไทยหยุดสะก่อนโลก
ต้องเห็นป้าแรกแล้วก็พักกล้องพักกล้องแล้วก็ไปทางนั้นมาเห็นเห็นอันนี้
ย่านตัวนั้นฮะ
เฮาเฮาอะนะเฮาบ่อยากใส่เฮา
วันที่สิบสองเดือนสามเนี่ยเพลงดังครับเนี่ย
ใส่เบิดแล้วเคย
ยัง
วันจันทร์มื้อนี้วันอะไร
หามเบิ่งคลิปอย่างอื่นโลก
วันจันทร์ว้าวไอ้บ้านกินยัง
บ่เพลงบ่ เบิ่งบ่ได้คลิปวัน
หม้อ
ซัมเมอร์เนาะ
จันทร์เจ้านะ
อืม
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อเริ่มกินแล้วเด้อ
อืมยุ่มโลดเอาแบบ
แม่คนปะ
สากลโลด
อ้าวไอ้บ้านเอาซัมเมอร์ไม่กินเบียร์
อ๋อ
อืม
เบิดแล้วบ่
เออ
ลุงไว้ไว้
สาวหยินกับพ่อผู้สาวพี่น้อง
เคยเอายัง
กินโซ่ไหม
มีสาวหยิน
โอ้พี่น้อง
สาวลินเบียร์บ่ได้กินน้ำหมูดอก
เด้อพี่น้องเด้อเด้อ
มี
ไปไว้
คำใหญ่ๆ
สาวเชียร์เบียร์
คำเดียว
พี่น้อง
มองงามบ่ไผ่
กุ้ง ผักอะไร
เจ้ามือเป็นแง่บุแดง
เอาเฮ็ดให้นะจักบาทจะแซ่บแท้
เฮ็ดนะปะนี้
แง่บุแดงคือเขาป่า
เอาง่ายๆครับง่ายๆหน่อยไหม
ห่วยกระซ้ำปากโน้นี่แล้วให้เคยพ่น
นะเอาหมอนซะ
อ่ะนะ เอาสิยุบกุ้ง
เคยโตเราเห็ดเป็น ทำง่ายๆเนาะ
เมียงพักใส่หลาย
เคยเนี่ยเคยเนี่ยเนี่ยเคยเห็ดละ
อืมมามา
ๆนี่
งามบ่ทางเนี่ย
พี่น้อง
เมียงพักใส่หลายๆ
เห็นน้องนำบ่
เป็นแง่บุแดงพี่น้อง
เอาบรรยากาศสิไกลๆ
กินของ
เบิ้งลูกเบิ้งเบิ้ง
โอ้ย ฟังนะ
มันจะกินน้ำ
บ่วงกับบ่มาอ่ะยุบ
เห็นบ่
ยุบ
โย
มันหนักดำบ่งามมาจากบ่งามจ้ะบ่เอา
มันสู่แสงท้ายข้อก็ต้องหามุม
มันสู่แสงบ่ได้
โอ้โหพี่น้อง
ยอด
เฮ้ยมัน
ครับมันไง
งูทำนี้อยู่แล้ว
อือหือ
แซ่บได้ทำมากรอกนะวะ
ทั้งนี้ไผ่เอ้ยสิได้อ่ะ
เอาพริกใส่น้ำเด้อ พริกดิบ
เห็นบ่
ตอบกับแสงเด้อ เอาคำใหญ่
อืม
สอน อันนั้นไผ่ห้ามุมตัวไหนมันงามแล้วมึงไปเอาเอาเทื่อละสามเด้อ
โอ้โอเคพี่น้อง ยังบ่ได้เครื่องนะพี่น้องเอ้ยพี่น่ะยังหลายอยู่จ้ะ
เทื่อละสามแบบนี้เทื่อละสาม ก็เป็นหก เก้าเอาสามสามเถื่อ
ถ่ายให้มันก่อน
เอามาถ่ายตรงโลด
ล่าเนี่ยเด้อ
ท้อง
บอก
เลย
กับไปตานเนาะผัก
ให้ไผ่มานั่ง
เออเข้า
แล้วเคยเยอะเป็นคน
หาใช้ยาก
มาแล้ว
ถ่าย
ป้า
มันได้อยู่ของเลยนะ
ดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
กระโตกไปตานนะ
เดี๋ยวที่ส่งให้
กระโตกกระโตไปตาน
ทางนี้เป็นป่า ทางนี้เป็นหนองเลยพี่น้องจ้านี่อื
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้าเลยนะไผ่เพิ่นบ่กินมาชัว
ม
ขออนุญาตเด้อ
อืม
บ่วงเอาบ่
บ่แม่นหยังพี่น้องเอ้ยลืมเอาบ่วงมา
ม่วงลืมซ่อนพี่น้องเอ้ย
แซ่บแฮง
ลืมซ่อน
เอา
นี่ก็
บ่าว
ไว้พี่น้องลืมซ่อน
บ่าวเตี้ยบ้านนายกใส่เลยจ้ะพี่น้องจ้า
แมน
เอ้า
คลิปขอลาคลิปเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออิ่มแล้วบัดนี้
อืม ว้าวนะแม่
บนนั่งก็
พ่อกันเถอะบัด
ตั้งดีพวก
ลูกน้องพ่อกันอีกพี่น้อง ให้ที่ชวนพี่น้องมากินอีกฮะสำหรับมื้อนี้ก็
โอเค
ทีมงานเฮาขอลาไปก่อนนะสวัสดี
อะไรอยู่ฮะ
บายดีปะนี่
ทั้งนี้